สวัสดีสวัสดีกล้องครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้อยู่กับผมเกยงฟาร์มจังหวัดแพร่ครับผม อ่าวันนี้เราจะมาทำวัคซีนไก่กันนะครับผมไก่ที่เราจะทำวัคซีนวันนี้ก็คือไก่ นี่เลยครับ ไก่ไข่สีลายครับผม บาพีมัดล็อกครับผม วัคซีนที่เราจะทำวันนี้นะครับผมก็คือ นี่เลยครับ นี่ครับ นิวคาสเซิลและหลอดลมอักเสบนะครับผมนี่เลยครับ วันนี้มากับผู้ช่วยครับผม น้องฟาร์มครับนี่ ก่อนอื่นก็ เราจะผสมวัคซีนก่อนนะครับผม ตัวนี้จะเป็น น้ำกลั่นนะครับผมนี่เลยครับน้ำกลั่น ใช้สลิงนะครับผมดูดน้ำกลั่นนะครับแล้วก็ผสมเข้าไปในวัคซีนนะครับผม นี่ครับ แล้วก็เขย่าให้เข้ากันนะครับผมเขย่าแล้วก็ดูดครับปั๊บ
ก็
ครับ
เข้ากันเร็วยัง
เข้าแล้วลูก
ก็ดูเข้ามาอ่ะ
ดูดแล้ว ดูดเสร็จแล้วก็เอาฉีดคืนไปที่น้ำกันเหมือนเดิมนะครับผมปั๊บ
โอ้มันโดนขาเราบอก
แล้วก็เสียบหัวเข็มที่สำหรับทำวัคซีนนิวคาสเซิลนะครับ นี่ครับ เรียบร้อยครับเรียบร้อยครับเรียบร้อย โอเคครับเดี๋ยวเราไปเริ่มทำกันเลยครับผม หาน้องฟาร์มจับไก่มันเลย โดยเราจะหยอดที่ตาหนึ่งหยดนะครับผมแล้วก็หยอดที่จมูกหนึ่งหยดนะครับปั๊บ เรียบร้อยครับผม สำหรับไก่บาพีมัดล็อกชุดนี้นะครับที่ทำวัคซีนแล้วเตรียมส่งให้ลูกค้านะครับผม ที่จังหวัดสมุทรปราการนะครับผมนี่ครับ สั่งไก่จากฟาร์มเรานะครับไม่ต้องเป็นห่วงเรื่องของการทำวัคซีน นะครับผมเพราะว่าผมทำให้เรียบร้อยนะครับ นี่ครับผม เลี้ยงไก่ขายไก่ให้มีคุณภาพครับ สนใจอ่าไก่ไข่บาร์พลีมัทร็อคไก่ไข่โรดไอแลนด์เรดนะครับผมไก่ดำไก่งวงนะครับผมแล้วก็ไก่ประดู่หางดำนะครับ แล้วก็สัตว์ปีกอื่นๆอีกหลายชนิดนะครับ ก็ติดต่อทาง Facebook นะครับผมเกยงฟาร์มจังหวัดแพร่ได้ครับผม ก็สุดท้ายนี้ก็อย่าลืมครับผม ฝากกดไลค์ครับผมกดแชร์ แล้วก็กดติดตามให้ด้วยนะครับผมที่สำคัญครับอย่าลืมกดกระดิ่งครับผมเพื่อรับทราบข้อมูลข่าวสารครับผม จากทางฟาร์มเราครับผม ขอบคุณมากครับผม เกยงฟาร์มจังหวัดแพร่ครับ อ่าน้องฟางขอบคุณหน่อยลูกขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
บ๊ายบายหน่อย
บ๊ายบาย